คำถามถัดไปค่ะชอบกังวลกลัวพ่อแม่เจ็บป่วยแล้วเราอยู่บ้านคนเดียวกับพ่อแม่กลัวว่าจะเลี้ยงดูยังไงเพราะเราก็ต้องทำงานแล้วก็ทำไปสิคะถ้าเราไม่ทำงานแล้วเราจะเอาสตังค์ที่ไหนมาดูแลตัวเราและพ่อแม่ได้ล่ะ เราก็ถูกแล้วและการที่เราอยู่บ้านคนเดียวกับพ่อแม่เนี่ยก็เราไปทำงานเราก็ฝากเทวดาดูเอาไว้หรือเราก็อาจจะมี เบอร์โทรศัพท์ให้พ่อแม่หมุนถึงเราได้หรือไม่ก็บอกพ่อแม่ว่าถ้าเผื่อจวนตัวเต็มที่โทรไปที่119หรือ191หรืออะไรก็ตามให้เขาส่งคนมาดูแลหรือ ambulance มาแล้วก็ติดต่อเราทีหลังหรืออะไรมันมีเยอะแยะไปค่ะแต่อะไรทั้งหมดก็ตาม มันแล้วแต่กรรมถ้าเปิดกรรมของเรากับพ่อแม่มีว่าพ่อแม่จะเป็นอะไรไปตอนเราทำงานยุ่งอยู่แล้วเขาก็แย่ไปมันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะคะเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ เพราะถ้าเผื่อคุณไม่ทำงานและคุณจะอยู่ดูเขาทั้งวันทั้งคืนแล้วคุณจะเอาอะไรมาเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงพ่อแม่ได้ล่ะนะคะมันทุกอย่างเนี่ยค่ะมันต้องมีสมดุลตามกรรมที่เรามีต่อกันเอาไว้ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่สติปัญญาเราจะมีคิดได้มันก็เรียบร้อยค่ะและถ้าเผื่อคุณกังวลอย่างนี้คุณอาจจะเจ็บแล้วก็ตายไปก่อนพ่อแม่นะคะคราวนี้ยิ่งยุ่งกันใหญ่เลย เราต้องทำใจของเราให้ เป็นปกติเพื่อร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงและเราก็จะได้ดูแลพ่อแม่สมกับที่เราเป็นชาวพุทธที่ เราโตแล้วเราก็ต้องดูแลพ่อแม่เหมือนอย่างกับที่พ่อแม่เขาดูแลเราเมื่อเด็กๆและทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยนะคะอย่ากังวลค่ะเพราะความกังวลเดี๋ยวนี้เป็นเหตุให้เกิดมะเร็งเป็นเหตุให้เส้นเลือดความดันสูงเส้นเลือดแตกเส้นเลือดอุดตันหรืออะไรก็ตามทีโรคทั้งหลายจะมาจากความกังวลนี้ที่เราไม่อยู่เป็นปัจจุบันและเราไม่ทำใจของเราให้มีความสงบมีธรรมะเป็นที่พึ่งที่อาศัยค่ะ